สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกบัวนะคะ ดอกบัวที่พับกลีบแล้วค่ะ ริบบิ้นที่ต้องเตรียมริบบิ้นเส้นสั้น สีครีม ขนาด 15 เซนติเมตรค่ะ ใช้สีตามชอบได้เลยนะคะอ๋ออย่าลืมตัดปลายแหลม เวลาสอดใส่จะได้ง่ายค่ะ ริบบิ้นเส้นยาว 4 เส้นเบอร์ 2 ขนาด 50 เซนติเมตรค่ะ สีตามชอบเช่นกันค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นสีขาวและสีชมพูนะคะ พับลงมาขนาด 9-10 เซนติเมตรค่ะ เราจะทำช้าๆไปพร้อมกันนะคะ ขึ้นฐาน 4 ค่ะ แม้ช่องเรายอดวิวจะไม่เยอะแต่เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อสักวันจะมีใครเข้ามาเห็น แล้วก็นำไปใช้พับเหรียญโปรยทาน ได้บุญได้กุศลด้วย ขึ้นฐาน 4 แบบนี้แล้วก็เอาเหรียญมาลองได้เลยค่ะ เราจะทำการล็อกเหรียญนะคะ กลับด้านค่ะ บีบให้แน่นๆสักหน่อยนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ จะมาขึ้นกลีบนะคะ หักริบบิ้นไปดังนี้ เอานิ้วชี้ด้านซ้ายประกบไว้แบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตวัดกลับมา สอดใส่ช่องที่ใกล้ค่ะ แล้วก็เอานิ้วชี้ประคองตรงนี้ไว้อยู่นะคะ แล้วก็ดึง จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ อีกรอบนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็เอาเส้นสั้นมาใส่ค่ะ เราจะใส่ช่องนี้นะคะ ช่องด้านหลังเส้นยาว ช่องตรงนี้เลยค่ะ เอามาทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาทำเป็นกระจุกแบบนี้ค่ะ เรียงตามลำดับนะคะ เส้นคู่แรก คู่ที่2 คู่ที่3ซ้อนกันมาเลยนะคะ จับเป็นกระจุกค่ะ แล้วก็ม้วน เอานิ้วโป้งกดไว้นะคะ ม้วน1รอบค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จับ เส้นสีครีมมานะคะ เส้นสั้น พับเป็นแบบนี้ แล้วก็สอดใส่ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าสอดใส่ยากใช้แหนบได้นะคะ เราจะสอดใส่แค่เส้นสั้นนะคะ ส่วนเส้นสีชมพูหรือเส้นยาวเราจะปล่อย ขั้นตอนนี้ใช้แต่เส้นสั้นค่ะ แล้วก็มาดึงให้กระชับสักหน่อยนะคะ โอเค แล้วก็มาจับเส้นยาวกันค่ะ จับม้วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ให้เขาไปอยู่ล็อกด้านหลังของเส้นที่ทำ แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ แล้วก็จับมาเส้นแรก พลิกแบบนี้ก่อนนะคะ พลิกแบบนี้แล้วค่อยสอดใส่ สอดใส่ยากก็ตามสเต็ปเลยนะคะ ใช้แหนบได้ กลีบตรงนี้พลิกขึ้นพลิกลงได้นะคะ เวลาสอดใส่จะได้ง่าย โอเค พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเราจะมาตัดเส้น2เส้นที่มันเกินมาแบบนี้นะคะ ตัดออกไปเลย อย่าไปเผลอตัดเส้นยาวนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ และเราก็จะมาทำอีกขั้นตอนหนึ่ง พับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ทำให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดใส่ ที่เดิมเลย ให้เขาได้กลีบแบบนี้ค่ะ โอเค ใครอยากจะตัด แบบเอากรรไกรซิกแซกตัดเส้นนี้ก็ได้นะคะ แต่เราจะตัดออกให้หมดเลย ใครจะเหลือไว้ก็ได้ หรือจะตัดหมดแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เรียบร้อย เป็นดอกบัวที่พับแล้วเอาไว้ถวายพระได้เลยค่ะ เหรียญโปรยทานที่สวยงาม